สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Mister Home คุยเรื่องบ้านๆนะครับในวันนี้ จะมาคุยกันในหัวข้อที่สี่เนาะระบบสุขาภิบาลนะครับ แล้วผมมาทวนอีกนิดนึงนะว่าที่ เราจะตรวจบ้าน ได้ง่ายเนี่ย ผม ย่อยออกมาให้เป็นหกหัวข้อหลักนะครับ เดี๋ยวทวนกันนิดนึงว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง พื้นที่นอกตัวบ้านนะครับ สอง งานสถาปัตยกรรม สาม งานระบบไฟฟ้า สี่ งานระบบสุขาภิบาลนะครับ ห้า งานหลังคา แล้วก็หก งานอื่นๆนะครับ ก็ผ่านกันไปแล้ว สาม หัวข้อนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันหัวข้อที่สี่ ก็คือ ระบบสุขาภิบาลนั่นเองนะครับ ก็ระบบสุขาภิบาลเราจะตรวจอะไรบ้าง ก็ อันดับแรกเลยนะครับ การติดตั้งสุขภัณฑ์และอุปกรณ์นะครับ ติดตั้งในตำแหน่งที่ถูกต้องได้ระนาบและฉากนะครับ กดน้ำแล้วสามารถชำระสิ่งปฏิกูลได้เป็นอย่างดี ไม่มีฟองอากาศขึ้นจากโถส้วมเวลาใช้งาน ในห้องอื่นๆนะครับ ยาแนวที่ฐานเรียบร้อย ติดตั้งแน่นหนาไม่โยกไม่โคลง ผิวของสุขภัณฑ์เรียบเนียนสวยงาม ไม่มีรอยด่าง ไม่มีคราบสกปรกหรือคราบปูนนะครับ พวกสายชำระก๊อกน้ำหรือพวกฝักบัวครับต้องใช้งานได้ดี น้ำไหลสะดวก เมื่อปิดก๊อกน้ำแล้วไม่มีร่องรอยการรั่วซึมของน้ำนะครับ ติดตั้งแน่นหนาไม่โยกไม่โคลงนะครับ พวกอ่างล้างหน้าอาบน้ำก็ช่องน้ำล้น สะดืออ่าง ระบายน้ำนะครับ ใช้น้ำ ระบายน้ำได้ดีนะครับ ไม่มีการรั่วซึมบริเวณ พี แท็บ พวกจุดระบายน้ำที่พื้น ที่ระบายน้ำหรือว่าฟอร์เดนมีถ้วยดักกลิ่นนะครับ สามารถระบายน้ำที่พื้นได้เป็นอย่างดี ไม่มีน้ำขังหรือรั่วซึมนะครับ ปั๊มน้ำ ติดตั้งท่อและปั๊มถูกตามตำแหน่งนะครับ การทำงานของปั๊มเป็นปกติ แล้วก็มิเตอร์ของ มิเตอร์น้ำของบ้านนะครับ ถ้าปิดระบบน้ำทั้งหมดแล้ว มิเตอร์น้ำจะต้องไม่เดินแล้วครับ ต้องไม่หมุนนะครับ ก็ผม อธิบายหรือว่าพูดในหัวข้อ ต่างๆเนาะ ส่วนรายละเอียด จะทำการตรวจอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยว ผมจะทยอยเอ่อทำคลิปหรือว่า เอาคลิปมาให้ดูนะครับ ว่าผมไป ตรวจบ้านหลังไหนโครงการไหนแล้ว สามารถนำคลิปมาเผยแพร่ได้มาให้ดูได้เดี๋ยว จะทยอยเอามาให้ดูกันเนาะ แต่ส่วนที่ ผมได้ทำไปแล้วก็มีบางส่วนก็ยังไง ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้า เราจะไปหัวข้อที่ห้ากันครับ โอเคครับ แล้วก็มิเตอร์ของ มิเตอร์น้ำของบ้านนะครับ ถ้าปิดระบบน้ำทั้งหมดแล้ว มิเตอร์น้ำจะต้องไม่เดินแล้วครับ จะต้องไม่หมุนนะครับ ก็ผมอธิบายหรือว่าพูดในหัวข้อ ต่างๆเนาะ ส่วนรายละเอียด จะทำการตรวจอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยว ผมจะทยอยเอ่อทำคลิปหรือว่า เอาคลิปมาให้ดูนะครับ ว่าผมไป ตรวจบ้านหลังไหนโครงการไหนแล้ว สามารถนำคลิปมาเผยแพร่ได้มาให้ดูได้เดี๋ยว จะทยอยเอามาให้ดูกันเนาะ แต่ส่วนที่ ผมได้ทำไปแล้วก็มีบางส่วนก็ยังไง ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้า เราจะไปหัวข้อที่ห้ากันครับ โอเคครับ